เข้าพิธีมงคลก่อนจะแต่งจริงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม แอร์ภัณฑิลาและว่าที่เจ้าบ่าวเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ขอประทานพรรับน้ำพระพุทธมนต์ แอร์ภัณฑิลาฟูกลิ่น และไอซ์รัชสิทธิ์ มั่นคงธนทรัพย์ แฟนหนุ่มนอกวงการถือฤกษ์ดีวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าเฝ้ากราบขอพรและรับน้ำพระพุทธมนต์ จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ก่อนที่ทั้งคู่จะจูงมือกันเข้าประตูวิวาห์ ณ โฟร์ซีซั่นโฮเทลแบงคอก ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้าวันที่ เก้า กรกฎาคม ทั้งคู่ได้ถือฤกษ์งามยามดี เข้าเฝ้ากราบขอประทานพรและรับน้ำพระพุทธมนต์ จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตคู่ และประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับได้ถวายภัตตาหารเช้าและถวายเครื่องสังฆทานณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร ภายในงานมีบรรยากาศชื่นมื่นไปด้วยความรักและความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว และมีคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาว นายสมบัติ นางสุพิน ฟูกลิ่น และคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว นายทองคำ นางมาลีพีระ รวมทั้งคุณปลาฟินาเล่ พร้อมด้วยญาติคนใกล้ชิดในครอบครัวร่วมยินดี แอร์ไอซ์กับวันสำคัญการเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกัน โดยว่าที่เจ้าสาวมาในลุคชุดไทยบรมพิมานประยุกต์ เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งชื่อตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งชุดไทยบรมพิมาน เป็นชุดผลงานการออกแบบของสองนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นสูง ดอกเตอร์เกษินีกล่ำอยู่สุข และคุณสุดจิตสุดจิต โอกูตูสัญชาติไทย แห่ง Finale Wedding Studio ซึ่งแอร์ได้ถือเอาโอกาสสำคัญอันเป็นมงคลในชีวิตนี้ ในการช่วยเลือกสีและแบบที่อยากให้มีความเป็นชุดไทยในรายละเอียดที่พิเศษ ไม่เคยใส่มาก่อนในชีวิต ซึ่งทางฟินาเล่เลือกใช้ผ้าไหมยกลำพูน สีงาดิ้นเงิน ทอจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูน การทอไหมผืนนี้ เส้นยืนเป็นไหมแท้ ทอยกดิ้นด้วยไหมดิ้นเงิน ใช้เวลาการทอทั้งหมด สาม เดือนต่อหนึ่งผืน ลายนี้ใช้คนทอด้วยกันสองคน คนหนึ่งเป็นคนทอ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนสอดดิ้นยกลาย เป็นลายพิเศษที่ออกแบบขึ้นมาโดยเฉพาะให้กับแอร์ นำมาตัดเย็บเป็นชุดไทยบรมพิมานประยุกต์ โดยตัวเสื้อคอตั้ง แขนกระบอก เข้ารูปบรรจงปักแต่งแต้มความปราณีต ลวดลายบริเวณคอด้วยการออกแบบเป็นสร้อยมงกุฎเถาวัลย์ ผสมผสานแต่งแต้มความวิจิตร ด้วยงานปักชั้นดีเลิศ อย่างคริสตัลเพชรสวารอฟสกี้ เพชรขาวและเพชรรุ้งระยิบระยับ ตัวกระโปรงจับจีบหน้านางเข้ารูป พร้อมบรรจงปักคริสตัลเพชรสวารอฟสกี้ ลูกปัดขนาดเล็ก แบบละเอียดยิบ สุดแสนสง่างาม ชุดไทยชุดนี้มูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ส่วนว่าที่เจ้าบ่าวไอซ์รัชสิทธิ์ สวมชุดที่ดูสง่างามอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของคู่บ่าวสาว